เด้อเด้อเด้ออ่าดีใจเนาะอ่ะขอบบุญขอบคุณเพิ่นแน่เด้อเนาะ
ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น
โดยโดย
ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
โดย <laughs> อ่ะพี่น้องเอ้ย
น้องเพิ่นก็ยังคืนอยู่เนาะก็มีแต่ขอบมุกขอบใจเนาะผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเพิ่นหลายหลายเนาะ
ยังคืนอยู่พี่น้องเอ้ย สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนกลับมาพบมาพบกับบ่าวจิตคือเก่าเนาะพ่อพี่น้องเนาะกลับมานี่เนาะพ่อพี่น้องบ่าวจิตน่ะอยู่ที่อันน่ะอ่าคิวรถพี่น้องเอ้ยคิวรถปิ้งไก่เซโนเนี่ยเนาะปิ้งไก่ไงเซโนเนี่ยพี่น้องก็คืออยู่อ่านี่เนาะ ก็คือน่ะบ่าวจิตน่ะสิไปน่ะรับเนาะรับของพี่น้องเอ้ยอ่ารับของน่ะอยู่นำบ่าวต้าเพิ่นผู้แรกก็เนื่องจากว่า อ่าน้องเดือนพี่น้อง อ่ารถมาเนาะพ่อพี่น้อง อ่าน้องเดือนของน่ะลูกลูกของเอ้ยเวียงเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาแต่เวียงเนาะเพิ่นมาแต่เวียงแหละอ่าเพิ่นถือเครื่องถือของมาพี่น้องเอ้ยแล้วก็มีทั้งอ่าบ่าวแสนบ่าวต้าแน่เนาะอ่ามีเวียกอ่าเกี่ยวกับบรรดาครอบครัวของน้องเดือนนั่นนะเนาะพ่อพี่น้องบ่จิตก็มีโอกาสไปน้ำเพิ่นมื้อนี้ก็ได้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะชมบรรยากาศภายในมื้อนี้พี่น้องเอ้ยว่าอ่าสิพบอ่าสิพ้ออีหยังแน่พี่น้องเอ้ยก็ตอนนี้ก็กำลังไปหาบ่าวต้าเนาะแล้วก็น้องเดือนพี่น้องอ่าบ่าวต้าโทรมาหาว่าจิตว่าของหลายหลายเนาะอ่าบ่จิตกับอ่ากำลังพี่น้องเอ้ยกำลังสินะ ไปรับของเนาะว่าเป็นจังไดพี่น้อง อ่าตอนนี้ก็รถก็หลายแน่พี่น้องเอ้ยเนาะนี่ก็ มาสามคนคือเก่าพี่น้องเอ้ยก็ทั้งนะ อ่าบ่าวต้าแน่เนาะทั้งบ่าวแสนแน่พี่น้อง อ่าตอนนี้ก็คือว่าเลยพี่น้องปิ้งไก่เซนูเนาะ อ่ามีแม่ค้าค้าขายเขาเจ้ามาขายนี่หลายหลายพี่น้องเอ้ย อ่าเป็นร้านประจำเลยแหละเนาะพี่น้องเขาเจ้าน่ะมาอ่าตั้งอยู่นี่ก็ได้ อ่าตอนนี้ก็ อยู่ทางไหนเด้เนาะบ่าวต้านี่ กำลังกำลังกำลังเนาะพี่น้อง ทางไหนเนาะคือเห็นเปิดกล้องมาทางนี้พี่น้องเอ้ยอนามบาต้านะ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ แดดง่ายนะพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศนะฮ้อนๆนะพี่น้องเอ้ย แดดพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ กำลังหาว่าต้าอยู่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าเพิ่นสินะอยู่ทางใดกันแน่พี่น้องเอ้ย รู้สึกว่าอ่าช่วงนี้ก็คือว่าแหละพี่น้องนะทางบ่จิตเนาะ อ่าโรคอ่าโควิดแน่พี่น้องมันก็อยากขนาดจางๆแน่เนาะ อ่าผู้คนเราเจ้าก็มาอ่าทำมาหากินมาก็อยากปกติแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะพี่น้องก็คืออ่าทางบ่ต้าเพิ่นส่งฮู้มาว่าคือเห็นอยู่ร้านโทรศัพท์เนาะพี่น้องผมกินนี่ก็ได้ ไปพี่น้องไป เป็นจังไดเนาะ อ่าเดี๋ยวบ่จิตน่ะสิเข้าไปหาเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นจังไดพี่น้อง เออเออสบายดีสบายดีสบายดี
จังได๋บ่จิตคือเลาะไปเลาะมาอยู่นี่
ลงทางพี่น้องหาบ่ตาบ่เห็นเนาะนี่ก็ได้
นี่เนาะ พอต้าอยู่แค่ข้างกันเห็นเพิ่นอยู่พิษบัดนี้พอต้ามาหาเพิ่นอยู่นี่เพิ่นบ่ทักไปพูด
โอ
บ่จิตนี่ว่า
้ โน่โน่โน่เป็นจังได๋บ่ตาคือเขามาหันโทรศัพท์บัดนี้
จังได๋ฮอด โอ้กับพาน้องเดือนเพิ่นมาซื้อโทรศัพท์พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เฮ้ยน้องเดือนน่ะ
นี่เนาะ บ่จิตเออก็ต้องไป พาไปว่ารถเนาะ
โอ้
เออเพิ่นก็ยังเลือกอยู่นะ
โอ้ เด้อแม่ค้าคนงามเด้อสบายดีเด้อแม่ค้าคนงามเด้อเด้อเด้อสบายดีสบายดีอ่ะน้องเดือนสบายดีเด้อสบายดีเด้อเด้อ
อ่าสบายดี
น้องสาววะ
ฮะ
โอ้นั่นแหละน้องสาวเนาะ
อายกล้องกล้องเรา
เด้อเด้อเด้อ อืม
อายกล้องอยู่
แม่นบ่
โอ้ดีอายเพิ่นเนาะ
ซื้อโทรศัพท์บ่น่ะเป็นจังได๋น้องน่ะอ่าขออนุญาตเบิ่งหน้าเบิ่งตานี่กว่าเนาะโอเคเนาะพ่อพี่น้อง
บ่จิต บ่จิตเพิ่นแถม
ฮะ
เพิ่นแถม
บ่โอ
เออเอาไว้ไอ้ช่วงนี้
้
สีแถมให้
ดำนาเนาะ
สีแถมเสื้อให้บอสีแถมตู้ให้บอตาแถมเสื้อให้บอจิ
โอ้โดยโอ้ดีใจได้บัดนี้ก็ได้
เจ้าเอาแต่โทรศัพท์กัน
โอ้โดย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 
เพิ่นก็กักตุนแล้วจังซี่
โดยโดยโดย
ขออนุญาตตั้งกล้อง
แถมเสื้อ
โดยโดยอ่ะขออนุญาตถามน้องเดือนอ่าน้องเดือนเป็นจังไดอ่ามาแต่เวียงบ่
โดย
โอ้
น้องน้องไผ่น้อง
อ๋อน้องเดือนอยู่ที่อันน่ะบ้านนากระทิงเนาะ
ตาก็ตั้งกล้องไว้นี่ก่อนให้บ่จิตเพิ่นอบรม
แม่น ก็คืออ่าซื้อโทรศัพท์บ่
โอเค
เออ
<laughs>
จริงดิ
เอื้อยได้สักเอื้อยเขาก็ก็ยังอายแล้วยังเก็บ
เนาะเพิ่นแถมงามขนาด
งามงามเสือตัวนี้เป็นเสือตัวดีเลยนะ
งาม
โดยโดยอ๋อก็คือกำลังอันน่ะ
งามคือกันกับอ่าแม่ค้าผู้แถมเลยเนาะ
แม่นแม่นดอกคือกับผู้ซื้อ
โดยโดย โดย
ค่ะ
โดยบ่ตาเป็นจังไดบ่ตา
ฮะ
บ่ตาบ่เป็นคนซื้อโทรศัพท์นี่บ่
ก็ก็ว่าพ่อตาก็แม่นเพิ่นพี่น้องแล้วก็พ่อผู้ใหญ่เพิ่นนั่นแหละเนาะ
โอ
โดยเพราะว่าพ่อตาก็เป็นสะพานบุญให้เพิ่นจังซี่นะ
้ โอ้
โดย
โดยโดยก็คือผู้ใหญ่เนาะอ่าเพิ่นฝากเงินมาให้ซื้ออ่าโทรศัพท์ให้น้องเพิ่นบ่โอ
แม่นแม่นเพิ่นอยาก้ อาจจังได้ติดต่อกันสบายจังซี่นะบ่จิต
อ๋อโดยโดยอ่ะซะเนาะ
โดยอันนี้ทั้งทั้งห้างนี่ชื่อห้างจังไดเนาะนี่เนาะ
ก็คือสิอ่า
นี่เป็นห่านอาเวิน
โอ้ห้างเอาเวิร์
โดยโดยโดยอ่ะพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
ก็คือสิอ่าประมาณนี้แหละแต่ทางอันน่ะอ่าน้องเดือนเพิ่นเนาะเพิ่นก็กำลังอันน่ะอยู่อ่ากำลังเลือกโทรศัพท์หรือว่าอ่าใกล้สิแล้วแล้วเนาะบ่ตาแม่นแม่นแม่นพี่น้อง
โดยเบิ่งเนาะสบายดีครับอ่าบ่จิตเพิ่น
โดยโดยโดยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
เนาะ
โดยเนาะพ่อพี่น้อง
มาใจดีแล้วชื่อจังใดเด้เนาะแม่ค้าจังนี้ เอ้
บอกได้ไหม
โดยโดยก็คืออ่าอยู่ในราคาเท่าไหร่น่ะ
เพิ่นก็คือสิท่าห่วงหลังกล้องได้เนาะ
บ่ราคาเท่าไหร่เนาะโทรศัพท์
ราคาสองล้านหนึ่งแสนเก้าเก้า
โอ้หนึ่งแสนเก้าเก้าบ่โอ้โดยโดยสองล้านหนึ่งแสนเก้าเก้าเนาะพ่อพี่น้องคำเป็นเงินน่ะเงินไทยเด้
อ่าสี่
สี่พันสี่พัน
สี่พันสองร้อยสี่พัน
สี่พันสองร้อยสาม
อ๋อ
สองร้อย
บาท
อ่าสี่พันสองร้อยสามบาท
สี่ สี่พันสองร้อยเก้าบาทเนาะพี่น้อง
แต่ก่อนหาสี่พันหกผู้ใด
สี่พันสองร้อยสามบาท
โดย
นั่นแหละ
ก็คือสิประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องเป็นจังได๋น้องเดือนบ่ เพิ่นกำลังถ่ายรูปบ่น่ะโอ้โดยๆอ่ะเดี๋ยวบ่จิกสิถามเนาะพ่อพี่น้องอ่า
ฟังเนาะอ๋อ
โดยๆเป็นจังได๋น้องเดือนฮะขออนุญาตถามได้ไหม
อันนี้เป็นเคสของเบา
พี่น้องเป็นจังได๋น้องเดือนดีใจบ่
ปีนี้แหละ
ดีใจบ่ โดยดีใจก็เห็นอันน่ะเขี้ยวในก็เห็นว่าก็ได้ <laughs> บ่เห็นฮอดเขี้ยวเนาะพ่อพี่น้องเออสงสัย
ถอดแค่ที่ปากบอ
แม่นแม่นแม่นอ่ะก็คือว่าเนาะพ่อพี่น้องตอนนี้ก็อันน่ะมาอยู่ที่ชุมชนเนาะชุมชนแน่พี่น้องเอ้ย
อ่า
ก็อ่าผู้คนก็อ่าหลายเนาะพี่น้องก็ป้องกันไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
เพราะว่า
ขอบใจเด้อ
อ่า
เออเพราะว่าน้องเดือนเพิ่นก็ยังอายอยู่นะ
แม่นแม่นแม่น
บ่ท่าก็อายกันได้เห็นเพิ่นแต่บิดนี่เนาะ
แม่นบ่ แม่นเฮ้ยเรียบร้อยเลยบ่ แล้วแหละ
ยังกำลังสิโหลด
เออเอา <laughs> เอาเงินได้เสียใจแล้ว
ยัง
เนาะ อ่าเพิ่นราคานี่พอฟังอยู่เพิ่นว่าเนาะ
พอฟังอยู่บ่ ราคาพอฟังบ่คือว่าพอฟังบ่ตาเป็นจังได
เอาเนาะเพิ่นเพิ่นว่าราคาสบายกระเป๋านะเพราะว่าซื้อไปแล้วมันก็
สบายดีเด้บ่ตาเอ้ย้
โอ
แบบอ่าออกแล้วก็เบาเลยบ่ตา
เปเลยเนาะ
ออกแล้วก็เบาเลยเนาะ
พอพังอะไรก็
สองล้านหนึ่งแสนหกสิบก็ได้รุ่นอีก
โอ้หลุดอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง
ดูดีแล้วพี่น้องเอ้ย
เนาะ ตัวนี้อ่ะมาเบิ่งดู
เอา ห่านยังก็ลืมเลย
เอาเป็นเซโน่
อาเวินเซนูเนาะพ่อพี่น้องป้านะเอาจังใดก็คือว่าเลยพี่น้องเอ้ยไปมาก็คือว่านี่แหละอ่าคือเอาโอกาสนี้เนาะโปรโมทให้เพิ่นได้พี่น้องได้ส่องอันน่ะห้านของเพิ่นก็ ก็เป็นห้านที่ว่าบ่จิตก็มาซื้อ
เก้าแสนเนาะ
โดยขอบใจเด้อ
แสนหก
<laughs> ก็บ่
โอ้
สิบ
จิต
ย
ว่าเก้าแสนหลายเลย
เจ๊ คิดว่า
ยังให้เก้าแสนบ่
<laughs>
ให้หลายแท้
ที่เหลือไว้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
กล้องไหนแนวกล้องไหนยิ้มนะ
เออ
เนาะ
ยิ้มใส่กล้องในน้องเดือน
โดยก็ไว้หน้ามาพี่ดูหาเอาให้โทรศัพท์ผมกินนี่บ่
ขอบใจผู้ใหญ่
เอาโทรศัพท์มาแล้วก็เบิ่งกันนะโซ่ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ เป็นจังไดเนาะพี่น้องแต่ก็ยังกำลังโหลดอยู่บ่บ่จ๊ะ
นะ
กำลังโหลดในเครื่องอยู่บ่
แม่กำลังโหลดเครื่องอยู่เนาะ
โอ้
อ่า ทางห้างเพิ่นก็บริการดีพ่อแม่พี่น้องมีน้ำดื่มพร้อมเนาะ
อืม
มาเมื่อยๆนี่เหมาะเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ยเอาขอบขอบใจเพิ่นหลายๆเนาะเอาซื้อบัตรเลยก็ได้เนาะอ่าบัตรเข้า เออเจ้าใช้รักหยัง บัตรเข้าโอเค
แน่นำพ่อพี่น้องก็คือสิ่งนี้แหละก็ตอนนี้ก็อยู่ในตลาดเลยแหละบ่ตา
ใจดีเลยเนาะ
บ่ตาเป็นจังได๋นะ
พร้อมทั้งซื้อบัตรให้พร้อม
ฮะ
แม่นฮะ
ขอบใจ
บ่มีเคสอีกบ่น่ะ
มีเคสพร้อมตอนนี้เคสของพ่อท่าเพิ่นแถมฟรี
โอ้
เนาะ
เนาะพ่อพี่น้อง
ขนาดซื้อโทรศัพท์น้ำเพิ่นไป สองสามเดือนแล้วพ่อพี่น้อง
ดีมีในโลก
เออมามาบัดเพิ่นก็ว่าอ่าแถมเคสให้พร้อมพ่อแม่พี่น้องนั่นนี่ก็อยากมาดูๆอยู่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เออ เอาคือหลายใบเทพบ่ตานี่
อันนี้ก็สิให้น้องเดือนเพิ่นสองใบเนาะ
โอ้
อ่าเอาบ่าวบ่าวจิตใบหนึ่งซั่นเนาะ
โอ้ ยดีใจได้ขอบใจบ่ต้าหลายๆเด้อเนาะ
โดยโดย แม่ โดยอันนี้ก็คือเงินอ่าผู้ใหญ่เพิ่นแหละเนาะพี่น้องปันกันเนาะค่าเน็ตค่าโทร
แม่น ขาบัตรเนาะพอได้เอาคลิปลงซะเนาะว่าได้ก็ได้
แม่บ่ได้อัพคลิปลงไว้พี่น้องเอ้ย
แม่นแม่นแม่นเอาจังไดก็
ช่วงช่วงนี้มันยังก็แฮงแพงอยู่
โดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยเดี๋ยวเดี๋ยวสิถาเบิ่งอ่า
ก็ต้องกราบขอบคุญขอบคุณเนาะ
โทรศัพท์เพิ่นยังอัปโหลดอยู่เนาะ
โดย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 
โดยโดยโดย
โดยโดย โดยโดยโดยอ่าเป็นจังไดน้องอันน่ะไปเฮ็ดงานอยู่เวียงเฮ็ดงานหยัง
เวียกบ้าน
ฮะ
เฮ็ดเวียกบ้าน
เฮ็ดงานบ้านบ่
โดย
โอ้เป็นจังไดได้เงินมาเท่าไหร่มื้อ
แสนห้า
โอ้ได้เงินแสนห้าไปเฮ็ดงานจักมื้อได้ฮะ
ลืมเลย
ลืม <laughs> ลืมเนาะพ่อพี่น้องอ๋อก็กินอยู่น้ำเพิ่นบ่โอ้ไปอยู่กับไผ
โดย อยู่ผู้เดียว
บ่บ่ได้ยินเนาะพ่อพี่น้องนะบ่บ่ได้ยินเสียงน้องเพิ่นได้นี่ก็ได้
เพิ่นก็เว้าว่าบ่ค่อยเก่งปานใดนะ
อ๋อ โดยโดย ก็คือสิในนี้เนาะพ่อพี่น้อง
อ่าไว้เมื่อถามเพิ่นอยู่เรือนเนาะพ่อแม่พี่น้อง
บ่ อ๋อแต่เดียวอันน่ะเมื่อถามเพิ่นอยู่เฮือนพี่น้องแต่อ่าตอนนี้ก็คือว่าอะไรเนาะบ่อ่าบ่ถึกไปก็ไปกับผู้พี่น้องคนก็หลายเนาะมาจากมาแต่ทางใดพี่น้องไอ้โจก้องเสนาบ่ซั่นเนาะบ่ตา
เออ
ก็ ยังบ่บ่ตา
เนาะ ยังถ่ายเครื่องนี่ยังได้บ่จิต้องขี่รถตำหลังบ่ต้าไปได้ดอก
ยัง เพิ่นยัง ฮะ เป็นจังได
อันนี้อยู่นำหา
เฮ็ดของน่ะบ่ตา
ของให้อยู่พุ่นบ่ต้าฝากไว้ถุงหนึงแล้วก็บ่ต้ามาถุงหนึงอันนี้แล้วรถบ่ต้าน่ะถือคนละถุงเด้
เอ้านี่บ่แม่นรถบ่ตาบ่นี่ โอ
ตัวนั้นถุงใหญ่กว่านี้หน่อยหนึง
้
โอ้
โดยโดยโดยน่ะเนาะบ่ตาเครื่องดูดน้ำบ่ตาบ่ตาซื้อให้บ่จิต
เออ
ซื้อให้บ่จิตดีกว่าบ่ตา
ว่าดอกเนาะบ่บ่จิอยากได้บ่
อยากได้เด้บ่ตาบ่มีอันน่ะน้ำดูดบ่มีเครื่องจักรดูดดำนาได้บ่ตาเอ้ย
อ๋อ มันมีเครื่องจักรดูดอำนาจเพิ่นว่าเนาะ
แม่น
โอ้สบายสบายกระเป๋าอีหลีบ่
ๆสบาย สบายกระเป๋าแม่นความเพิ่นว่าเนาะบ่ตาเอ้ย
โอ้
เต็มเป่าเบิดเนาะนี่ก็อ่าเนาะบ่ตา โอ
อืม้ เนาะโอ้มันก็มา
เนาะ อ่าบ่ตาเพิ่นก็ โดยโดยโดยฮะไม่เท่าสบายดีไม่เท่าสบายดี
โอ
น้ำพ้ร้อมเนาะ
สบายด
มาแต่ทางไหนนี่เหรอ
ี
น้ำเพิ่นแถมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เมืองชะโปนนี่ดู
ฮะ
ไปขอเขาเป็นเมืองชะโปนนี่
เมืองหยัง
มาอยู่ห้องพะดอย
เมือง เมืองอุทุมพรบ่
เมืองเมืองเมืองหยังเกาะ
เมืองชะโปน
เมืองเชโปน
เมืองสิโปน
โดย
โอ้มากับไผไม่เท่า
เมืองเชโปนพู
มากับหมู่ช่องคน
โอ้โอ้ยนั่นบ่ตาเอ้ยเอาบ่ตาเอ้ยเอา
แม่เฒ่าโอ้
เนาะเอ้าบัดนี้
โอ้เอาเอาผมกินนี่บ่ตาเพิ่นให้แล้วเนาะ
แม่นบัดนี้บ่บ่จิตสิให้แม่ตู้ผู้นั้นบัดนี้เนาะเพิ่นมาสองคน
เออดิสิให้ไม่ตู้เนาะ
เอ อ <laughs>
เอาเด้อเนา
อ่า
อ่าไม่เท่าชื่อว่าจังไหนนี่ อ่ามาแต่ทางไหนนี่แกมาเป็นหมู่กันบ่
เมืองจะโปนเมืองเมืองเมืองจะโปนนี่
อ่ามาน่าจะคนมานั่น
ช่องคนนี่
นี่
สองคนเอ้ยน้องเออเอ้ยน้อง
สองคนนี้ อืมไอ้น้องบ่
โดย
โอ
เขาก็แม่ก็มาลูกเอ้ย
้
เอ้ยหาเป็นแม่ก็ไม่พัวก็ไม่ได้
โอ้มานอนอยู่ทางไหนไหมเถอะ
นอนที่นี่ นอนคอนำลูก
นอนนอนอยู่อันน่ะนี่บ่ โอ้มีจะได้มีอันน่ะผ้าห่มผืนนอนอยู่บ่มาน่ะ
บ่มีพรมก็บ่มีมุงก็บ่มียุงครบลูกเอ
ผมก็บ่มีนอนซื่อ
โอ
อ้
ยมาอยู่นี่ได้จักมื้อแล้วทั้งแม่ทั้งสอง
ช่อง
สองคืนแล้ว
เออช่องคืนนี่
โอ้จักมื้อสิเมื่อบัดนี้
คือมามีงานงานหาหลอดยังคอ
ได้หยังแน่แม่เฒ่ามานี่ได้หยังแน่ได้หยังแน่
ไม่ได้ยัง
<laughs> คือคือจุดประสงค์นี่มาแบบอะไร
ไปขอ เฮือนชานเฮาเฮือนชาน
ขอเงินหรือว่าแบบขอข้าวแม่
เขาก็คอเขาเขาก็เอาเขา
ข้าวก็ขอ โอ
เขาเงิน้ลูกไม่ถ้าเอาเงิน้
โอ โดยโดยโดย
โอ้ถูกยากลูกโอ้
โดยโดยโดย
ยากอีหลีทุกอีหลี ผมก็บ่มีเชื่อเช่นก็บ่มี
โอ้
ลูกก็ได้ผู้หนึ่งมันไปชู้เมียมันเขาไม่ได้เงินแต่งดองลูกโอ้
โอ้โดยโดยโดย
เอาบ่มีลูก เออ
โดยโดยเอ้าตรงนี้ก่อน <laughs> โอ้
ไปไปยังจ้ะ
โดยโดยเอาจังใดก็คือว่าเนาะเออเอาจังใดก็สู้ๆเด้อเนาะแม่นๆเอาโดยโดยโดยเนาะพ่อพี่น้อง ก็คืออันน่ะแม่ตู้เพิ่นมาแต่ไกลเนาะบ่ตะสิปูนแม่นบ่
แม่นแม่ แม่นเพิ่นมาแต่เซปูน้
โอ
อ่าเพิ่นมาแต่เซปูนเมืองจีนเนาะอ่าชื่อแม่ตู้อ่าหยังบ่จิต
โอ้ บ่ได้ถามเลย
โอ้ แม่ตู้ชื่อหยังก็
ชื่อ
โดย
มอม
มอม
พูดนะเอียน
เอียนโอ้แม่ตู้มอมแม่ตู้เอียนโดย
โอ้เอาบ่ตาอันนี้ก็บ่จิตก็ถือโอกาส
อ่ะโอเคจันเดินทางปลอดภัยเด้อ
อ่า พ่อพี่น้องเนาะ
แม่ก็มา
อ๋อจังใดก็สู้ๆได้ไหมเด้ออ่าเด้อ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 โอเคโอเคเด้อเด้ออ่าเดินทางปลอดภัยเนาะ
เอออยู่ดีมีแห้ง
เด้อเด้อ เด้อเนาะพ่อพี่น้องก็คือเชื่อเนาะอ่าชีวิตคนเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าดิ้นรนต่อไปพี่น้องการหาเงินหาคำก็คือว่าเนี่ยเนาะแตกต่างกันไปพี่น้องเอ้ยก็ตอนนี้ก็
อะ
อ่ะ เด้อเด้อ
เออไปจะพาเราไปด้วย
เป็นจังไหนมาจังไหนอ่ะสบายดีสบายดีอ่ะสบายดีสบายดี
มาแต่บ้าน
มาแต่บ้านเนาะพ่อพี่น้อง
มันมาชื่อหยัง ชื่อมือถือไม่นะเออ้เด็กเนาะ
โอ ซื้อมือถือใหม่มาสั้น
ถือมือถือไม่
หาเงินหาคำมาทางไหนอยู่บ้านอยู่เมืองนี่บ่ โดยโดยอ่ะพี่น้องเอ้ยก็คือสิประมาณนี้เนาะก็คือพ่อน่ะหมู่กูเนาะคนในบ้านเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่า มาอยู่ในบ้าน
ก็มาซื้อโทรศัพท์
แม่นมาอยู่ห้านเนาะ
แม่ท่านท่านอาเวิน
มา แม่น
ท่านอาเวินเพิ่นว่า
ก็คือบ่ตากับพาน้องเดือนเพิ่นมาซื้อโทรศัพท์
โดยโดย
อ่าพออ่าอยู่ในร้านเนาะบ่ตาอ่าก็มีทั้งแม่เฒ่าสองคนเนาะ
แม่นแม่น แม่น
อ่าเพิ่น
มาแต่เซโปนเพิ่นว่า
แม่นมาหาขอเงินขอคำพี่น้องเอ้ยพ่อเขาก็ได้เข้าพ่อเงินก็ได้เงินพี่น้องเอ้ย ก็ อ่าสุดแต่อ่าแล้วแต่ผู้นะเพิ่นอยากให้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าจังใดก็เป็นกำลังใจให้เพิ่นสู้ต่อไปพี่น้อง แต่ตอนนี้ก็อยู่ตลาดซิโนพี่น้องตอนนั้นก็จะเป็นอันนา ห้านเครื่องอาณาจักรดูดน้ำพี่น้องเอ้ยก็มีอยู่ราคาอ่า สี่พัน ก็มีพี่น้องเอ้ยอ่าหมื่นปลายก็มีแต่ก็บ่
บ่จิตเดี๋ยวลองเข้าไปถามมึงบ่
ฮะ
ลองเข้าไปถามมึง
บ่มีเงินซื้อบ่เยอะนะ
เอาบ่มีก็ถามเพิ่นซื่อๆเพิ่นก็บ่ให้ดอกติบ่ท่าก็ อยากได้คือกันได
บ่
แม่นเพราะว่า
บ่จิต
อีท่านนั่นนั่นนะบ่จิต บ่จิตเคยบ่แบบอ่า ไถนาไปนำบ่ได้บ่มีน้ำก็สะใส่น้ำมานะมันรถแบบนี้จักตั้งไว้เนาะเฮาสีหวดไปรถนี่
แม่นแม่นแม่นพี่น้อง แม่น อันนี้ก็ยังเป็นปัญหาหนึ่งพี่น้องเอ้ยที่ว่าเครื่องมือในการเฮ็ดนาบ่จิตก็ยังบ่ทันครบพี่น้องเอ้ยแต่ก็อยากได้อยู่แต่ก็ยังบ่ทันมีเนาะ
โดยถ้าถ้าว่าเฮาอ่าเข้าไปถามแบบระคุมราคานี่ก็ย้านเพิ่นเว้าเนาะเฮาบ่มีเงินซื้อ
แม่นแม่น แม่นเฮาบ่มีเงินซื้อเฮาบ่กล้าไปเลยพี่น้องพุ่นแหละ
อ่าเท่าที่ เท่าที่รู้เนาะบ่ต้าเคยพาป้ามาซื้ออยู่ได้บ่จิตมีราคาหมื่น
เด้อๆบ่เอาออกซะบ่ตาเอาออกซะเนาะเฮาสองคนเฮาเองบ่ตา
ฮะออก โดยเนาะ
แม่
มีมีราคาหมื่นหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง
หมื่นหมื่นเอ็ดบ่ตาขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้
ฮะ
หมื่นหนึ่งพัน
ขึ้นแล้วโอ้ยตายซะเนาะอันนี้
ขึ้นแล้ว หมื่นหนึ่งพันนั่นก็มีอยู่สี่พันปลายประมาณนั้นแหละแต่กับบ่จิตก็ถามเทื่อนึงแล้วพี่น้องเอ้ย
เออ
แต่ก็บ่บ่ได้ซื้อเนาะถามเบิ่งราคาซื้อบ่ได้ถามหลายแล้วถามรายเดือนแล้ว
ก็แต่แต่แต่ก่อนนะบ่ต้าก็ซื้อตัวว่า ตะกี้หามันมันก็ยังสิถูกอยู่บ่จิตเพราะว่าเงินตะกี้กับเงินเดี๋ยวนี้มันก็เรทมันเดี๋ยวนี้มันขึ้นสูงเนาะ
อืม อืม
ตอนนั้นน่ะห้าพันก็พอใช้อยู่บ่จิตรุ่นนั้นนะแต่เดี๋ยวนี้บ่ได้แล้ว
บ่ได้เดี๋ยวนี้เนาะแพงแฮงพี่น้องเอ้ย
บ่ได้แต่มันก็น็อกไปแล้วเนาะมันหลายปีแล้ว
แม่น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 
<laughs> น็อกไปแล้วล่ะ
แม่นเนาะนี่นี่บ่ตานี่ก็อาจจะอยู่ในบ่ตาว่าประมาณห้าสิบบ่ห้าสิบล้านสี่สิบล้านประมาณนี้นะพ่อพี่น้อง
กลัวแล้วเนาะหรือว่าซ้ำ
ฮะ บ่จิตค้นหาบ่เลยบ่ตา
ก็หาเลย
ถ้าถ้าอยู่ในประมาณซำนี้เนาะบ่ได้ก็อิงตามรถนั่นแหละเนาะอิงตามยี่ห้อนั่นแหละ
อ๋อเพราะว่าบ่บ่บ่ถ้ายังบ่ได้ศึกษานะเรื่องรถใหญ่บ่
บ่แม่นดอกพี่น้องที่ว่าบ่จิตศึกษาก็อ่าบ่ได้ก็พอเบิ่งเป็นกำลังใจบ่ตา
เอ๊ะ อ๋อ เป็นกำลังใจซื่อเนาะ
อืมประมาณสามสิบ สามสิบห้า สามสิบห้าก็ได้ได้ได้รถเด้อเนาะแต่ว่าเฮาบ่มี
สามสิบห้าล้านกีบหรือว่าสามสิบห้า
สามสิบห้าล้านกีบบ่ตา
โอ้ <laughs> แต่ก็มันบ่ได้ถูกเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เพื่อจะหาเงินได้บ่ตาเอ้ย อ่าพี่น้องเอ้ยก็บ่หยอกว่าหัวสิแหละเนาะเฮามาอยู่หน้าตลาดเซโนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้
โดย แม่นขออนุญาตนั่งเด้อเนาะเพื่อนพี่น้องยืน
แม่นแม่น อ่าเมืองอุทุมพรเนาะพี่น้องเด้อแขวงสะหวันนะเขตเนาะตลาดอ่าครบวงจรอยู่เซโนพี่น้องเอ้ยที่ว่าอ่าบ่ใกล้บ่ไกลเนาะจากนาบ้านของบ่ตากับบ่จิตเนาะบ่ตาเอ้ย
เก้าลักบ่จิต
อ่าประมาณนั้นแหละเนาะ
เก้าลักเนาะ
อ่า ก็สิได้พี่น้องเอ้ยก็ผู้คนเนาะย่างหวนๆไปสิก็เว้าแล้วก็ต่างคนต่างมีนะเวียกมีงานเป็นของเจ้าของเนาะอ๋อย่างไปอ่าเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้ก็อ่าเงินคือกันในบ่ตาเอ้ยเขาเจ้าหาเงินหาคำได้เนาะ
เนาะ บ่จิตอ่าก็เข้าไปทักทายสบายดีฮู้จักแบบกับหมู่ได้บ่เนาะแบบถามเพิ่นดูเพิ่นเอารุ่นนั้นได้นั่น
โอ้ <laughs> มาหยอกเราก่อนเนาะ <laughs> เด้อเด้อเอาสบายดีเด้อเด้อเด้อเป็นจังไดอารุ่นไหน
ยังอยู่ยังอยู่ ยังบ่พอ
ยังบ่พอบ่ คือหลายเครื่องอยู่นะ อืม
เพราะว่าทางห้างเขามีหลายรุ่นหลายราคา
อืม
หรือว่ามักแบบ ยี่ห้อใดเป็นพิเศษบ่
อืมโดยโดยโดยอ่ะก็คือจะให้เพิ่นนั่นน่ะอ่าซื้อเครื่องซื้อของเองเลยพี่น้องเอ้ยบ่จิกกะโยกไปซั่นแหละเนาะนี่ก็ได้ โดยน้องพ่อพี่น้องก็คืออันน่ะสิแนวนี้เดี๋ยวเนาะของบ่ต้าคือว่าหลายแท้บ่ต้า
ฮะ
คือมีอันเดียวหนึงบ่
ยังอีกอันหนึง
ยังอีกหนึ่งบ่อยู่ทางไหนบ่ต้า
พูดเนาะฝากไว้นำห้านก็สิให้บ่จิตแหละเนาะ
เออ ก็คือให้บ่จิตถือซอยบ่
แม่นโอ้เนาะบ่ท่ามันก็
อ๋อ
ถือสองอันมันก็หนักเนาะ
เดินทางนี่ไกลพอสมควรนะพี่น้องอ่าน้องเดือนเพิ่นสิขี่นำผู้ใดบัดนี้ฮะ
ก็ถามเบิ่งเพิ่นเนาะ
บ่
แม่นบ่าวแสนไปถ่ายอยู่ร้านกับข้าวแล้วเพิ่น
แม่นบ่กับข้าวอยู่ไส
อยู่อันภาคหน้าหัวขัว
โอ้อันโค้งหั่นบ่โอ้
แม่น
โดยๆเอ้าก็เป็นอันน่ะเครื่องกระเป๋าลายแบบนี้เนาะพี่น้องยังอีกอ่า
บัดพัดลมนี่เหรอบัดนี้
บ่เซ็นเอาไปแล้ว
เอาไปแล้ว
แม่นแม่น
เพิ่นมาแต่พุ่นรถเพิ่นบ่มีหยังแหน่ทางบ่าวแสน
แม่นแม่น อ่ามีเครื่องของของเพิ่นนี่แหละเพิ่นชื่อเนาะแต่ก็เพิ่นก็เอาไปได้อยู่บ่ต้า อ่าแต่ว่าทางเฮาก็คือสิได้ถือของเนาะไปซอย
แม่ คือพอ
แม่นแม่น
เพราะว่า
อ่ามื้อนี้
น้องเดือนเพิ่นก็ว่า แบบมาแต่เวียงหั้นนะเมื่อยๆยังบ่ได้หลับบ่ได้นอนเนาะหนึ่งแล้วก็ก็จั่งใดถ้าสิท่ารถโดยสารก็พู้นแหละช่วงบ่ายๆพู้นแหละนะ
โอ
ยามแลง้
พอดีว่าเฮามีอันน่ะเวียกเนาะไปทางอันน่ะเอ้ยเวียงเนาะอ่าแม่น
เพราะว่าทางบ่แสนเพิ่นอ่าก็จั่งใดสิไปแล่นเรื่องถูกเรื่องหยังบ่ประมาณนี้แหละนะพ่อแม่พี่น้อง
อืม เออเออก็เลยแบบถือเอาโอกาสนี้เนาะบ่ตาอ่าพาน้องเพิ่นไปพร้อมกันเลยพอดีว่าเฮาก็สิไปบ้านเพิ่นอยู่แล้วเนาะ
แม่นไปบ้านเพิ่น
เอาจริงโอ้โดยโดย
ก็มื้อนี้เนาะก็ ขอบบุญขอบคุณนะเนาะอ่าผู้ใหญ่เพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยที่ว่าเนาะเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูอ่าน้องเดือนเพิ่นแหละพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ทางครอบครัวเนาะ
โดยโดย
เพราะว่าเพิ่นก็เห็นแล้วก็สงสารบ่มีจั่งใดเนาะเพิ่นก็อ่าให้ซื้อโทรศัพท์ให้น้องเดือนเพิ่นจั่งสิโอ้สิคุยนะจั่งติดต่อหากัน
โดย โดยโดย
ง่ายเนาะเพราะว่าบ่าวต้าก็เป็นสะพานบุญให้กับเพิ่นมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่แม่นเงินของบ่าวต้าอีกแล้วเนาะ
โดยโดย โดยโดยครับ แม่นก็คือเว้าแหละเนาะน้องเพิ่นก็ยังสิอายอยู่เนาะแม่นๆเอาจังไดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำเนาะพ่อพี่น้อง โดยโดย ก็คือสิได้เนาะพ่อพี่น้องร้านค้าเพิ่นเนาะ อ่าอ๋อเดี๋ยวอันน่ะน่ะหลังจากน้องเพิ่นซื้อโทรศัพท์แล้วเนาะเอาโทรศัพท์เรียบร้อยก็เดี๋ยวสิอ่าพาพ่อพี่น้องติดตามมาชมเบิ่งได้ก็เอาไปเบิ่งของเลยเนาะว่าสิหลายส่ำใดพี่น้องเอ้ยเนาะ
จั่งใดนะ
โดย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 เนาะพ่อพี่น้องเป็นจังได๋แล้วล่ะบ่บัดนี้ โดยเป็นเป็นจังได๋เบิ่งโทรศัพท์น่ะเบิ่งดู อ่าเนาะพ่อพี่น้องรุ่นนี้เนาะนี่ก็ได้โอ้ดีใจบ่
แล้วแล้วเนาะ
<laughs> โดยโดยโดยอ๋อเนาะบ่ตาเนาะบ่ได้ก็อ่าดีมุกดีใจพี่น้องเอ้ยที่ว่า
เบิ่งหาเนาะบ่าวจับเบิ่งอยู่นี่
โดยโดย
โอ้
คือว่าชัดแจ๋วบ่บ่ตากล้องบ่
กล้องเนาะโอ
คือว่าแจ้งอยู่เนาะ
้ แล้วเราก็อนุญาตนี่เนาะ
อนุญาตอนุญาต
โอ้
เก่งพอสมควร
โอ้น้องเข้ามาทางนี้หล่อเลยเนาะงามเลยเนาะกันเนาะ
เด้อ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 อ่าดีใจเนาะอ่ะขอบคุญขอบคุณเพิ่นแน่เด้อเนาะ
ใจผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น
โดยโดย
ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
โดย <laughs> อ่ะพี่น้องเอ้ย
น้องเพิ่นก็ยังคืนอยู่เนาะก็มีแต่ขอบมุกขอบใจเนาะผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเพิ่นหลายหลายพ่อพี่น้องก็ถือว่าหาซื้อแล้วเนาะโทรศัพท์นะ
ยังคืนอยู่พี่น้องเอ้ย แม่นแม่นแม่นพี่น้อง
<laughs> วันนี้ก็สิเมื่อเนาะบัดนี้เพราะว่าเพื่อสิเมื่อฮอดบ้านเพิ่นน่ะนะยังไปนอนเพิ่นว่ามาแต่เวียงแต่เมื่อคืนนี่นะ
แม่นแม่น แม่น แม่นแม่นแม่น แม่นไปซะเนาะก็คือสิได้เมื่อเนาะ
โดยโดย
โอเคเด้อแม่ค้าคนงามเด้อเนาะ เด้อเด้ออาจารย์สบายดีเด้อสบายดีเด้อสบายดีเด้อเด้อ
งามพ่อพี่น้อง
เด้อเด้อเด้ออ่ะเนาะพ่อพี่น้อง ก็คืออ่าเดี๋ยวบ่จิตนะพ่อพี่น้อง เด้อเด้ออ่ะขอบใจเด้อเด้อเด้ออ่ะสบายดีสบายดี
ให้แล้วก็บ่กดครับ
เด้อเด้ออ่ะเดี๋ยวบ่จิตก็คือสิได้ขอตัวอ่าไปเอาของแบบนี้ก่อนเนาะพ่อพี่น้องของที่ว่าทางอ่าน้องเพิ่นนั่นแหละ อ่าเพิ่นก็ว่ายังอีกอ่าอันนึงพี่น้องเอ้ยก็คือสิได้อันน่ะอ่าไปเอาได้ก็คือ อ่าเมื่อบ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ยเอาจังไดก็ต้องกราบขอบคุญขอบคุณเนาะอ่าผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องที่ว่าซื้ออันน่ะ อ่า อ่าโทรศัพท์ให้กับน้องเดือนเพิ่นพี่น้องเอ้ยจังไดก็ขอให้อ่าผู้ใหญ่ใจดีอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะความเจ็บอย่าได้อ่าความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะ ตอนนี้เนาะพ่อพี่น้องบ่จิกก็ได้ขอตัวเมื่อก็ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมและให้กำลังใจบ่จิตเด้อพี่น้องเด้อเนาะและก็บ่กดข้ามโฆษณาให้บ่จิตพร้อมพี่น้องเอ้ยจังใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนเด้อท่านี้บ่จิตก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี